ครับวันนี้มาอัปเดตสำหรับเจ้า OPPO Reno 14 Series เนาะ
มีแต่แผลเนี่ย
วันนี้ผมจะเปรียบเทียบด้วยกัน 2 รุ่นนะครับ มี 14 5G และ 14F นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ นะดูเผินนี่ดูไม่ออกเลยนะฮะว่าตัวไหนตัว F หรือในตัวไหน 5G นะครับ นะฮะตัว 14 5G เนี่ยเขาบอกว่า กล้อง Portrait ซูมได้ 3.5 เท่าเลยนะฮะแต่ 14F เนี่ยจุดขายคือ ขอบหน้าจอบางเฉียบ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสไลด์นิดนึงผมเปิดสไลด์ให้ดูก่อนนะ สไลด์ให้ดูก่อนเนาะ เปรียบเทียบกับตัว นี่นะฮะ เดี๋ยวมาดูเลยนะครับ นะเดี๋ยวมาดูเลยนะครับ เริ่มต้นเลยแล้วกันเนาะ นะเริ่มต้นเลยแล้วกันเนาะ นะฮะฝั่ง 14 5G เนี่ยเขาบอกว่ากล้องเนี่ย 50 ล้าน 50 ล้านแล้วก็8 ล้านพิกเซลนะครับผมนะฮะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นตัว 50 ล้านนะฮะ ส่วนตัว 14F เนี่ยจะเป็น 32 ล้าน 50 ล้าน 8 ล้านแล้วก็ 2 ล้านนั่นเองนะฮะ ส่วนในเรื่องของตัว AI เหมือนกันเลยเนาะนะครับนะฮะ AI เนี่ยฮะ เห็นไหมฮะมี 4 ตัวเลย นะครับเหมือนกันเลย ในส่วนต่อมาขนาดหน้าจอเนาะ นะฮะนี่ผมให้ดูสไลด์ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดอะไรให้ดูหลายๆอย่างเนาะ นะครับ ขนาดหน้าจอที่ 6.59 นะครับผม ส่วนตัว F เนี่ยหน้าจอขนาด 6.57 นะครับแทบไม่แตกต่างกันเลยเนาะ นะครับแทบไม่แตกต่างกันเลยเนาะอัตราส่วนของหน้าจอ 93.4% เลยพอๆกันเนาะ แล้วเรื่องของตัวหน้าจอความละเอียดนะครับ นะ ฝั่ง 14 5G เนี่ย 1256 คูณ 2760 นั่นเอง ส่วนตัว F จะเป็น 2372 คูณ 1080 นั่นเองนะครับ รองรับจอ 10 บิตเหมือนกันเนาะนี่นะครับ refresh rate อยู่ที่ 120 Hz 120 Hz ทั้งคู่เนาะ แล้วเรื่องของค่าความสว่างนะครับ 1,200 nit กับ 1,400 nit นั่นเองนะครับหน้าจอ AMOLED ทั้งคู่เนาะ นะแล้วก็อีกแตกต่างคือในเรื่องของการชาร์จนะครับ 14 5G เนี่ยชาร์จเร็วกว่า 80 วัตต์นะครับส่วน F เนี่ย 45 วัตต์นะครับ นะฮะ เนาะ เนี่ยเหมือนกันทั้งคู่เลยนะครับ แบตเตอรี่ก็เท่ากันเนาะ เนี่ยฮะ 6,000 มิลลิแอมเลยนะครับ 6,000 มิลลิแอมเลยอันนี้ก็ 6,000 เห็นไหมครับ นะฮะ ในเรื่องของตัววัตต์ต่างๆนะฮะ CPU นะครับชิปเซ็ตฝั่งตัว 14 5G จะแรงกว่าเป็น Dimensity 8350 นะครับ ส่วน F เนี่ยเป็น Snapdragon 6 Gen 1 เป็นชิปตัวเก่านั่นแหละนะฮะพูดตรงๆเป็นชิปตัวเก่าเนาะแต่ว่าก็ อาจจะมีเพิ่มในเรื่องของตัว AI เข้ามาเนาะนะครับ นะฮะ6 Gen 1 ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์กลางๆนั่นเองนะครับ Storage เท่ากันเลยนะฮะ12 256 12 512 นะครับ นะครับ นะฮะน้ำหนักก็แตกต่างกันเนาะ187 กรัมกับ180 กรัมนั่นเองนิดหน่อยนะครับ ใช้กระจก Gorilla Glass 7i ทั้งคู่เลย นะครับกันน้ำกันฝุ่น IP 6869 นะฮะ ColorOS 15 และ Android 15 เลยนะฮะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวผมลองซูมให้ดูนะครับเขาบอกว่าซูมได้เยอะเลยตัวนี้ นะครับเดี๋ยวผมลอง test ซูมตัวนี้แล้วกันจากกล้องเนี่ยนะฮะ นะซูมเนาะ2 เท่า 3.5 เท่าเห็นไหมครับก็ยังชัดเลยเหมือนที่เขาเคลมไว้เนาะ7 เท่า นะฮะ ซูมได้สูงสุดได้120 เท่าเลยนะครับเพราะว่าตัวนี้มีตัวเลนส์ telephoto เนาะ เนี่ยครับ นี่นะข้อแตกต่างเนาะเรื่องของการซูมแล้วนะฮะ1แล้วนะครับ นะฮะแล้วก็เรื่องของตัว CPU เนาะเดี๋ยวมาดู CPU นิดนึง CPU ตัวนี้ก็จะได้เรื่องของ CPU แรงกว่าเนาะ นะครับคะแนนล้านกว่าๆนะครับ เป็นตัว Dimensity 8350 นั่นเองนะครับผมชิปตัวใหม่เลยนะฮะ ที่ Oppo ได้ใส่เข้ามาตัว Reno14 5G เนาะ นะครับ Android 15 แล้วนะฮะ ต่อมาเลยนะครับเป็นตัว 14F นะครับเดี๋ยวรู้เรื่องกล้องกันนิดนึง 14F ไม่น่าซูมได้ ถึงขั้น120นะครับ ได้10 เท่าเองนะ ต้องบอกว่าได้10 เท่านะครับ 14F เนาะนี่ผมลอง test ให้เพื่อนได้ดูละ2 เท่าก็เป็นในเรื่องของ in sensor zoom นะครับ ก็ยังถือว่าชัดนะ ครับประมาณนึงเนาะ ส่วน CPU ที่เลือกใช้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวชิป Snapdragon 6 Gen 1 นะฮะ เห็นไหมฮะ อย่างที่ผมบอกเป็นชิป6 Gen 1 เนาะ รันอยู่ตัว ColorOS 15 นั่นเองนะครับผมนะเปรียบเทียบให้ดูเนาะแล้วเรื่องของการชาร์จถ้าเป็นฝั่งตัว Reno 14F เนี่ยชาร์จแค่45 วัตต์เห็นไหมครับ แบตเท่ากันเลยแล้วก็กันน้ำกันฝุ่น IP69 เหมือนกันนะครับส่วนถ้าเป็นตัว 14 5G เนาะ แบต 6,000 กับชาร์จ 80 วัตต์ส่วน Reno 14 Pro เนี่ย14 Pro 5G ตัวนั้นจะได้จอไซส์ 6.83 เลย นะครับและใช้ CPU แรงกว่านี้อีกนิดนึงนะครับผม นะครับแต่เสียดายตัว demo ผมไม่ได้มีเนาะ นะครับแต่ว่าเคยลงคลิปไปแล้วก็เข้าไปดูได้นะครับสำหรับตัว Reno 14 Pro นะครับผม นะฮะจะทำแยกไปแล้วเนาะแต่ว่าเนี้ยมาเปรียบเทียบให้เพื่อนๆได้ดู2รุ่นเนาะว่า ข้อแตกต่างระหว่างตัว 14 5G กับ 14F ต่างกันยังไงเนาะ แล้วเรื่องของสีเนาะ เดี๋ยวผมให้ดูเรื่องของสีนิดนึง ลืมพูดไปขออภัย นะครับเรื่องของสีนะฮะนี่ถ้าเป็นตัว 14 5G นะฮะมีขาว มีเขียว แล้วก็ออกสีเขียวอ่อนนะครับส่วน F ก็มีเขียวเข้ม มีสีขาวเหมือนกันแต่ว่ามันจะเป็น ลายก็คือเป็นหางนกยุงเนาะอย่างที่เคยพูดไว้แล้วก็สีชมพูนะครับ นะฮะข้อแตกต่างและเรื่องราคาเนาะนี่ 16,900นะครับเริ่มต้น 12 256 นะครับ แต่ถ้าเป็นตัว 512 18,900นะครับสำหรับตัว 14 5G ตัว F 12 256 12,999 บาท แล้วก็ตัว 512 14,900นะเดี๋ยว เพื่อนๆจะบอกว่าไม่บอกราคาเลยนะครับแล้วรองรับในเรื่องของตัว Wi-Fi 5G ด้วยเนาะ แล้วใส่ได้2ซิมด้วยนะครับ ใส่ได้2ซิมเลยนะครับผม นะฮะไม่รองรับ Memory Card นะฮะตัว 14 5G นะแต่ถ้าเป็นตัว 14F รองรับถึง2เทราไบต์เลย นะครับประมาณนี้เนาะ นะครับเอามาฝากเพื่อนๆสำหรับเจ้า Oppo Reno14 5G และ 14F นะครับเนาะ ดูผิวเผินก็ถือว่าสวยครับขายดีด้วยนะฮะเจ้า Oppo เนาะ นะฮะก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะ ก็ยังไงฝาก เพื่อนๆ Subscribe ผมด้วยนะครับผมนะฮะเราเดินทางมาเกือบ 3,000 ซับแล้วยังไงก็ ดันให้ถึง 10,000 ซับนะครับผมนะฮะเพื่อทำผลงานดีๆออกให้เพื่อนๆได้รับชมกันเนาะก็เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ